ฮะ ท่านี้เหรอท่านี้ไม่เหมือนเพราะอะไรบ้างเธอตัวพิง
ปล่อยปล่อยมือแล้วก็
มันต้องมีตัวพิง
ปล่อยมือดิปล่อยมือแล้วก็ทำเป็นมันวิ่งเร็วจนปลิวอ่ะเอ็นเอ็นเอ็นไปข้างหลังเหมือนแมทริกอ่ะ เออ เออ ไม่เอ็นมือดีๆดิทำมือสวย
มือซ้ายอย่าให้บังข้างหลัง
ๆอ่าไม่เอ็นไปข้างหลังอีกได้ไหม หลังเอ็นไปข้างหลังอีกแบบเอียงไปเลยอ่ะอีกอีกอีกไม่ใช่เหมือนว่าเออนั่นแหละ อ่า อ่านั่นแหละแล้วมองไปทางนู้นดิเออนั่นแหละ เหมือนแมทริกอ่ะ เออนั่นแหละ
เบื้องหลังการถ่ายทำ โอ้นี่ปั่นไปด้วยเกาหัวไปด้วย
เองเหมือนมันวิ่งเร็วดิทำท่าแบบเอออย่างเงี้ยเออ
โอ้คิ้วคิ้ว
เออมันเร็วมากแล้วก็ปล่อยมือไง อย่าอย่าอย่า
อันนี้ต้องอันนี้ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่า
อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้
อืม
คิ้วเลย
เออเอียงเอียงเอียงไปด้านหลัง เอียงแอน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 เขาเรียกว่าแอนไปด้านหลัง ไม่ใช่แอนหลังอ่ะ
ไม่ใช่แอนแอนหลังอ่ะไม่ใช่หงาย
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่หงายดิเออนั่นแหละแอนหลัง
ใช่ใช่ใช่เออ
นั่นแหละ
เออเออโอเค ไม่ได้
แล้วทำท่าแบบอ๋อมันวิ่งแล้วก็ปลิวไง เออนั่นแหละ ไป ลงมา วิวตัวปลิวแล้วกัดก็เกาะหลังดิ เกาะหลังแล้วนอนราบไป
พี่วิวนอนสบายหรือเปล่าเนี่ยสบายปะ
เอาวิวตัวปลิวดิตัวปลิวแบบเมื่อกี้
ตัวปิว
อ่ะกัด นอนนอนแล้วก็เหมือนกับเมื่อกี้ นอนเกาะหลังพี่วิวนี่ตรงนี้
หลังพี่วิวนะแล้วตัวปลิว
อ่า อ่าเออนั่นแหละอ่าตัวปลิว เออนั่นแหละอ่า แล้วก็มองไปข้างหน้าเออ
นะเดี๋ยวนะสักครู่นะสักครู่นะ
นั่นแหละอ่าหมวกอ่า
โอเคโอเคตัวปลิวนะ
เออนั่นแหละ อ่าลองอ่าปลิว
บอกว่ามีภาพไหม
นั่นแหละ เดี๋ยวนะอย่าพึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งตรงนั้นก่อน
หมวกปลิว หมวกปลิว หมวกปลิว
อ่านี่แหละอ่าเดี๋ยวนะ
ให้หมวกหล่นไปป่ะ เอาหมวกมาใส่หัวนิดนึง
เดี๋ยวนะอ่าสวย
นิดนึงนิดนึงส่งหัวมา
เดี๋ยวนะหนึ่ง อ่ะอ่าสวยอ่า มือ
มือซ้ายกัด
มือ
มือซ้ายไม่ต้อง
มือซ้ายจับกระเป๋า
จับกระเป๋าไว้เออเออดึงกระเป๋า
อ่า
เออเออดึงกระเป๋าไว้นะ
อ่าวิวปิวปิวแอนแอน
ปิวนะพี่วิวปิวนะเออกัดโอเคแล้วกัดโอเคแล้วนะ กัด โอเคนะโอเคนะ
เออนั่นแหละ
โอเค
สวยสวย
เป็นไรเคส
อ่าไป ได้ได้ได้
พี่พิวเคส เดี๋ยวแม่ไปทำมั่ง
เป็นไง ไหนลองเกาะเกาะท่าท่าปิวใหม่ดิเกาะเกาะแล้วก็บินอ่ะปิว ไม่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 ใช่ไม่ต้องไม่ต้องนั่งดิเกาะแบบเหมือนน้องอ่ะ ขาชี้ไปข้างหลังอ่ะ ไม่ไม่กัดออกก่อน เกาะเกาะแฮนด์เกาะหลักอานเหมือนเดิมอ่ะ เกาะหลักอาน ยกตั้งให้ล้อมันตรงหน่อยยกตั้งให้ล้อหน้าตรงหน่อย อ่ะ อ่ะแล้วก็เกาะ เกาะหลักอาน อ่ะนั่นแหละอ่ะเกาะ เออ ไม่แล้วมือข้างหน้าทำเป็นจะไปจับแฮนด์เหมือนเดิมกัดเกาะหลังพี่วิวแล้วเชิดขึ้นข้างบนอีก อ่ะวิว อ่าแล้ววิวก็ปิวหน่อยนะ เออ อ่ะกัดกัดเกาะแบบเมื่อกี้แล้วก็ปิวขึ้นไปข้างบนอีก เข้าเข้ามาอีกเข้ามาอีก เข้ามาอีกเกาะไหล่มือนึงมือขวาเกาะไหล่ มือซ้ายจับกระเป๋า อ่าแล้วก็หันหน้าไปวิวเงยเงยหน้าขึ้น อ่านั่นแหละ อ่ะนะทำปากแบบนั้นหน่อย เออนี่แหละอ่ะนะ หนึ่งสองอ่ะหนึ่งสองสาม อีกทีนะเดี๋ยวนะโอ้โหแม่งอย่างปิวเลยเนี่ยก็บอกให้ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม อีกทีนะ เออเนี่ยสุดยอดเลยอ่ะเออ
อย่าเพิ่งนะ
วิวเงยหน้าขึ้นอีกเพราะว่าเบาะมันบังเออนั่นแหละอย่างเงี้ยเออเออนั่นแหละ เยี่ยมเยี่ยม
สักครู่นะสักครู่นะ ดาราสักครู่นะคะดารา
อ้าปากด้วยนะ หนึ่ง
<laughs> ฝากด้วยนะ
สอง หนึ่งสองสาม นั่นแหละ
อย่าเพิ่งนะโอเค
ตรงนี้ก็จะเป็นหอดูนกนะฮะ ก็จะเป็น กิจกรรมดีๆในการถ่ายรูป นี่ก็จะเป็นพื้นที่ราบเขาจะ มาถ่ายรูปกัน
พักก่อน อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวแม่ไปทำมั่งพี่วิวมาถ่ายแม่
ไปไปถ่ายแม่
อ๋อ
เอาท่าอ่านึกไปข้างหน้าต้องยกล้อหน่อยนี่ ต้องยกล้อหน่อยอย่างนี้
อ๋อ
นี่ เออนะ
แม่ก็
เออมันจะยกล้อ ทำเหมือนจะหลุด อ่า ขึ้นไปขึ้นไปไม่ใช่ต้องอันนี้คือแนวพื้นดินอยู่ตรงนี้
อ๋อ มันต้องขึ้นไปอีก
อ่าขึ้นไปอีกมันต้องยกล้อเอออย่างเงี้ยมือจับนู้นมือขวาจับกำไว้มือซ้ายกลับจับนี่เออนั่นแหละ ได้ไหมฟิว
เหมือนไหม
เอียงไหม
ได้
เออนั่นแหละ ได้ไหม
หนึ่งสอง ทำไม
เออนิ่งๆนะ
ได้ไหม เหมือนลอยเลยไหมยกล้อด้วย เอาเดี๋ยวเอาแม่ค้างไว้ก่อนเอาพักก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวนับ อ่ะ อ่ะ เรียกเลยเออ อ่า เอานะ ต้องซูมหน่อยนึงนี่นี่ให้มันเห็นพอดี นะ เอานะหนึ่ง สองสามโอ้โห ยกล้อ เดี๋ยวนะ หนึ่ง ผมมันบังหน้า อ่า อ่า เออผมต้องปลิวไปข้างหลังเออ นั่นแหละ ซูมกดซูมสักนิดนึงให้ให้ครบภาพหน่อย อ่า อ่ะ อ่า อ่านั่นแหละ หนึ่ง สอง ขาฉีกกันหน่อยขาฉีกมากกว่านั้นงองอขึ้นขาซ้ายดิขาขวาอยู่ เออหนึ่ง สองสาม เออ กัดไปเกาะแม่ได้ไป กัดอยู่ตรงนี้ข้างล่าง ข้างล่างเกาะเกาะตรงหลักอาน เออ เออแล้วก็อีกมือข้างขวาเกาะเบาะจับเบาะจับจับจับข้อมือแม่ก็ได้ อ่านั่นแหละแล้วก็ไม่กัดต้องนอนเฉียงเฉียงนอนกันไม่ได้ เฉียงเฉียงไม่ ไม่ใช่เฉียงเฉียงตัวตัวตรงนั้นมันนอนราบไง
ไม่ตัวตัว
เอียง
ไม่เอียงตัวเอียงตัว
ไม่ใช่
ไม่นอนนอนเอียงอ่ะ
เอาตะเอาเอาเอาข้างๆอ่ะนอนตะแคงเออ อ่า มือหนึ่งจับ หลักอานอีกมือหนึ่งจับ จับข้อมือแม่ไว้ อ่านั่นแหละ อ่าเหมือนกันเลย มันเหมือนล้อมันนั้นไปเนาะ เอาเอาเอาล้อหน้าลงมาหน่อยได้ป่ะ เออบิดอีกบิดอีกบิดอีกอีกอีกมายกล้อมากไปอีกอีก พออ่าอ่าโอเค มันดูมันเว่อร์เวอร์ แค่นี้ก็เวอร์แล้วนะเอออ่ะนะ อ่ะหนึ่ง หนึ่งอ่ะหนึ่งอ่า มายัง อ่า โอเค อืม อ่า โอเคแม่แม่แม่เอาขาขึ้นไปข้างบนอีกเลยแบบไม่ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่า
ตัว
ทั้งทั้งตัวทั้งตัวเลื่อนขึ้นไปให้มันไปอีกไปอีกไปอีกอ่าให้มันลอยไปเลยกัดอยู่ในแนวระนาบตรง อ่าจับนั่นแหละ อ่าแล้วก็ขาฉีกกันนะเออเออนั่นแหละอ่ะ นี่อ่ะคราวเนี้ยมันลอยจริงๆเลยคราวเนี้ย หนึ่ง หนึ่งสองสาม อีกทีนะหนึ่งสองสาม เออเนี่ยลอยสวยเลย คราวเนี้ย บิวถ่าย
ใช่แล้ว
นี่ร่มรื่นนะฮะ มันแบบว่ามันวิ่งเร็วจนแบบว่าขาลอยกระดกขึ้นไปเลยอ่ะ
เนี่ยถ่ายหลายๆรูปแล้วให้มันเป็นเหมือนกันแล้วก็ต่อเนี่ยเป็นวิดีโอ ว่ามันลอย
เออ
ไปเอาไปยากไป แล้วก็แล้วเอามาจากนี้แล้วก็
นี่ร่มรื่นมากฮะเป็น เออข้างล่างเขาเป็นน้ำไง
พี่มิว แกดูดิ ตลก อันนี้ก็เวอร์แล้ว อันนี้ก็เวอร์
อ๋อนี่สูงเหมือนกันเนาะข้างบนเห็นเห็นถึงนู่นเลยไหม เห็นถึงแม่น้ำป่ะ
มือแม่มันเอื้อมยังไม่ถึงจักรยานเลย ไม่เห็นนะถ้าขึ้นไปข้างบน
ฮะ
ต้นไม้มันบัง
เลยไหม
ไปไปต่อไป